สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกุ้งเครฟิชหรือว่า กุ้งเคาน์เตอร์น้ำจืดนะครับ ที่ผมศึกษาอยู่นะครับมาจากหนังสือเลย เป็นไทยแลนด์ เครฟิช นี่เป็นกุ้งโกดด่างผมจับเอง เปิดมาเจอด่างด้วย ทีนี้ก็จะมีพวกพันธุ์ต่างๆนะครับ ผมก็อ่านครับ พวก ก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้สั่งซื้อเข้าไป เป็นเคาน์เตอร์แปะดูกุ้งเรากันนะแปะนะครับ แปะตามให้ทำ จับตัวได้ยาก นี่เป็นสโนว์นะครับผม มันสโนว์แต่ยังเล็กๆอยู่เลย นี่ผมล้างมือแล้วนะ เลยจับกุ้งได้ ตัวนี้ผมลอกคราบแล้ว ได้ลอกคราบนานแล้วตัวนี้สโนว์ นี่ครับเป็นโรคสนิมเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเป็น หนอนด้วงกวางนะ
ไหนลองดูหน่อยสิ
เริ่มไม่ได้มันอันนี้อยู่ ส่วนอันนี้เป็น หัดจับตัวยากนะผมไม่จับแล้ว เดี๋ยวไปดูกุ้งโกของผมนะครับ แล้วก็ไปเอาเลน จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่นะนี่ไม่ปลามังกร อุ้ย อุ้ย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 หาโค้ดหนี เดี๋ยว เดี๋ยวแบบนึง มีแต่เคลียร์อยู่เนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วนี่
เนี่ยอันนี้เป็นเคลียร์นะครับผม โค้ดเคลียร์มันเมทัลม่วง ดู
ดู
นี่ไงเจอโค้ดแล้วเจอโค้ดแล้วอยู่ตรงนี้ อุ้ย มันไม่ชัดเลยนะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ นี่อยู่นี่ นะครับ
เออมันหนีมันหนี
เนี่ย ครับนี่เป็นโค้ดนะครับผมของผมเนี่ย ไม่รู้ว่าโค้ดแท้หรือเปล่านะ
เออ
มันโค้ดเคลียร์ เลี้ยงกุ้งกับปลามังกรเลยนะ
จะหนีไปไหนล่ะน้อง
เนี่ยโค้ดของเรา เลี้ยงตั้งแต่ลงเดินนะครับผม แล้วก็มีไบค์
นี่มีปลามังกรด้วย ไปไหนไปไหนมันอยู่ไหน
จริงๆผมเคยเอาโกส้มมาปล่อยนะครับ ผมเคยเอาโกส้มมาปล่อย แต่ปลามังกรมัน เรียบร้อยไปแล้ว
ส่วนผม ช่องของผมคือ ม่อน123 HD นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู
ไม่เปลี่ยนน้ำ
ออโต้ เออ
เนี่ย นี่เป็นโค้ดนะ นี่นะ โอ้
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวรอยสัก
เอาไปเดี๋ยวมันตาย นี่จะมารีวิวห้องน้ำของผม
ไม่ใช่ เอามา ไปตรงนู้นก่อน ของเที่ยว
มีเพื่อนผมเยี่ยว ช่องของผมนั้นก็คือ ม่อน123 HB เข้าไปติดตามชมเกม Minecraft กัน
เฮ้ย นี่
เขาเรียกแล้วไป
เออ
นี่ อันนี้รถของผม ผมขี่เอง
เนี่ยก็ มันเดิมมากเลย
รถสภาพเย็นๆ นี่ร้าน ชื่อร้านชื่อว่า ชื่อร้านของเขาก็คือชื่อว่า
แอมออโต้สาม เออในนี้ไม่มีอะไร มีแต่เบ็ดเน่าๆ ก็คือเรารีวิวก่อน
นี่อันนี้เป็นคันรอกเบส
คันเบส
แต่มันพังมันหัก เพื่อนมันเล่นหาอะไรของมันยังไม่รู้เรื่อง
หักดิ ป๋าหาไม่รู้
นี่ ดูเหยื่อนี่ โคตรกระจากเลย กัดกระดอย
เอ้ย
เอ้ย กัดกระจาย
อันนี้เป็นคันน้ำเน่าเละๆนะครับผม
นี่ นี่จะ
อ่อนชิบเป่ง
ผมจะให้ดูรอก
รอกก็คือรอกส
นี่ อันนี้คัน
แม่งคันนี่ เดี๋ยวบอกก่อนนะ คันแม่งไว้ตกปลาบึกสวายกัน ดูผมอ่ะ เหยื่อปลอมแม่งเลย อ่ะ เหยื่อปลอมเน่าๆกาก
ตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
เราต้อง คือบนบ้าน ก็คือ บ้านผมมาละต่อไปบ้านผมเลย ก็คือ มาปุ๊บจะเจอบันไดแล้วก็ขึ้นไปแม่ง เฮ้ยจะไปดูกุ้งทำไม
นี่ ส่วนนี้มันคืออะไร
ไม่รู้อะเลสซิ่งเลสซิ่งอะไรไม่รู้
ที่ทำกบยางอะมั้งครับ
ไม่ใช่
นี่ห้องนี้กำลังดูซ่วมเพิ่งเสร็จ
อันนี้เป็น นี่ฮะดูส้มไหม นี่ฮะดูส้ม ไอ้ดูส้วม เนี่ยเป็นห้องเก็บของนี่แหละ
กลิ่นโคตรหอมมากเลย
อันนี้คือจักรยาน BM เอ้ยไม่ใช่ เสือภูเขา
ของกากอะ ขี่ชนหมาก็ตายแล้วนะ
ลองได้
หมาไม่ได้ตายคนตายเนี่ย
ไปดูบนห้อง
ไปดูตัวนั้นดิ
ไม่ได้มันนี้อยู่ บอกว่าอย่าไปกวน
เรวิยู
เว้ยเดียว อันนี้ผมไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ ก็คืออันนี้เป็นหน้ากากอีดำนะตั้งชื่อมาแม่งเลย นะ แต่ตุลตีแต่
มันบ้าไปแล้วนะครับ
โอ้ย สวัสดีพ่อแม่นะครับก็
มันกำลังบ้ามาก
ถอดหน้ากาก ไปเติมบ้านกัน
ไม่ไป
ไปเถอะ พอแค่นี้